ที่เคารพผมชื่อเด็กชายชัยเจริญบัวเชือก โรงเรียนชุมชนบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องใครชนะ ไก่ตัวผู้สองตัวอยู่ในเล้าเดียวกัน ในเล้านั้นมีไก่ตัวแม่อยู่หลายตัว แต่นิสัยของไก่ตัวผู้ซึ่งมักจะไม่ยอมก้มหัวให้แก่ไก่ วัน มันจึงมักจะตีกันอยู่เสมอ เพราะสาเหตุที่แย่งกันเพราะเราครอบครองไก่ตัวเมียทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว วันหนึ่งไก่ตัวผู้ทั้งคู่ก็เกิดปะทะกันอย่างหนักถึงกับแพ้ชนะ ไก่ตัวที่แพ้ต้องได้ไปหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ในมุมมืดไม่กล้าออกมาตีอีก ส่งไก่ที่ชนะนั้นก็มันก็ลิ้มหัวใจว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ ถึงกับกระโดดขึ้นเกาะอยู่บนเสารอเรา แล้วตีปีกส่งเสียงดังลั่น เอกเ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 กบอกความเป็นผู้ชนะ นกอินทรีตัวหนึ่งบินผ่านนั้นเข้าก็บินทะลาลงมาโฉบเอาไก่เข้าเราตัวนั้นโดยกรงเล็บอันแหลมคมของมัน แล้วขึ้นไปทันที แล้วพาไปจากที่นั่น ไก่ ตัวที่แพ้เลยได้เป็นพ่อเราแทน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารผู้ที่ชนะย่อมไม่ทะนงตัวว่าตัวเองเก่งเสมอไป